แจ้งข่าวดีพี่น้องประชาชนทั่วประเทศสำหรับคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บัตรคนจนรับเงินอะไรบ้าง แล้ววงเงินที่รวมการรับสูงสุด สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาท ในเดือนพฤษภาคมนี้จะได้รับสิทธิ์นี้หรือไม่ และมีวงเงินเพิ่มแน่นอนค่ะคุณผู้ชม อีกหนึ่งรายการเพิ่มเข้ามาเท่าไหร่เติมในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั่วประเทศแน่นอน วันนี้ติดตามตารางการจ่ายเงินสำหรับวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บัตรคนจนรับเงินรับสิทธิ์อะไรบ้างในช่อง Esan Zap ค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap นะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศ วันนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารสำหรับความคืบหน้าล่าสุดในการจ่ายเงินบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐผู้สูงอายุผู้พิการทั่วประเทศนะคะสำหรับวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ หลายคนก็ลุ้นว่าวงเงินรวม สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทจะคงได้รับสิทธิ์เหมือนเดิมหรือไม่ และที่สำคัญวงเงินที่เพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งรายการสำหรับคนที่ถือบัตรคนจน คือวงเงินอะไรใช้จ่ายอย่างไร วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องนี้กันค่ะ เรื่องแรกก็คือตารางการจ่ายเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ท่านได้รับสิทธิ์รับวงเงินอะไรบ้างค่ะ วงเงินแรกที่จะได้รับก็คือวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคเดือนละ สองร้อย ถึง สามร้อย บาทเหมือนเดิมตามปกตินะคะ แต่ในส่วนของโครงการเพิ่มกำลังซื้อสิ้นสุดไปแล้วค่ะ ที่เคยได้รับ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาท รวมกับเพิ่มกำลังซื้อนะคะ ก็ไม่มีแล้วค่ะ จะได้รับแค่ สองร้อยถึงสามร้อย บาทเท่านั้นค่ะ และข่าวดีสำหรับในส่วนของการเพิ่มวงเงินเข้ามาเป็น หนึ่งร้อย บาท คือ ส่วนลดค่าการหุงต้มค่ะ คุณผู้ชมปกติจ่ายอยู่ที่ สี่สิบห้า บาทนาน สาม เดือนใช่ไหมคะ กระทรวงการคลังก็จะปรับเปลี่ยนเพิ่มเป็น หนึ่งร้อย บาทนาน สาม เดือน โดยจะเริ่มวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปค่ะ ในส่วนของค่ารถโดยสารสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่อยู่ในเขตปริมณฑลและก็กรุงเทพมหานคร เดือนละ ห้าร้อย บาท รถบขส รถไฟฟ้า รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที บี ที เอส แล้วก็ขสมก ห้าร้อย บาทต่อเดือน ยังคงได้รับสิทธิ์เหมือนเดิมตามปกติ นี่คือการจ่ายเงินในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และความคืบหน้าล่าสุดในการจ่ายเงิน แล้วก็ลงทะเบียนบัตรคนจนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รอติดตามวันเวลาอีกครั้งหนึ่งจากทางกระทรวงการคลังค่ะ นำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาบอกคุณผู้ชมหากชื่นชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap นะคะ เจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ